แล้วก็ให้ไป ปฏิบัติต่อ ต่อยอดนะ ไปสวดมนต์ ไปเดินจงกรม ไปนั่งสมาธิ อันนั้นมันได้บุญมาก ถือว่าเป็นการปฏิบัติ ฝึกจิต พัฒนาจิตใจตนเองต่อไป อันที่จริง พวกเราก็กลับมาช่วยสถาบันส่วนหนึ่ง อันนั้นก็เป็นเรื่องดีนะครับ ช่วยงานครัวบ้างงานอะไรต่างๆนานาบ้าง เพราะว่าเราอยู่ได้ก็เพราะว่าการร่วมด้วยช่วยกัน แต่ก็อยากจะย้ำเน้นว่า สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือจะต้องมาปฏิบัติต่อ เพราะว่าเราอยู่บ้านเนี่ยเราก็ทำบ้างไม่ทำบ้างใช่ไหม ติดภาระอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง แต่ถ้ามาที่สถาบันเนี่ย เนี่ยลงทุนสร้างไปอยากให้มาเดินจงกรม อยากให้มาทำสมาธิเอาตรงนั้นเป็นหลัก ส่วนงานช่วยกันต่างๆนานานั้นเป็นเรื่องรอง ทำไมผมถึงกล่าวอย่างนี้ก็เพราะว่า ถ้าเกิดพวกเรามาปฏิบัติได้เนี่ยนะ ปฏิบัติต่อเนื่องเนี่ย งานอื่นๆมันจะเป็นงานเล็กไปหมด คือมาทำได้ทั้งสองอย่าง ปฏิบัติด้วย แล้วก็มาร่วมด้วยช่วยกัน ในกิจกรรมต่างๆนะ แต่ถ้าเผื่อว่าเรามาแต่ร่วมด้วยช่วยกัน แต่ไม่มาปฏิบัติ ใจเรามันจะเปลี่ยนได้ นะ มันจะเปลี่ยน ในที่สุดก็จะค่อยๆหายไป ก็จะบอกว่า มีภารกิจอย่างนู้นอย่างนี้บ้าง เข้ามาแทน ก็เลยไม่มา แต่ถ้าเผื่อว่ามาปฏิบัติเนี่ย มันเคยไง จิตมันเคย แล้วการที่ได้มาปฏิบัติร่วมกันเนี่ย หลวงพ่อท่านบอกว่ามันเป็นอัญญมัญญัง เป็นภาษาพระแปลว่าได้อาศัยซึ่งกันและกัน ไปด้วยกัน มันก็จะมา เรื่องนี้เนี่ยผมพิสูจน์กับตัวเองแล้วก็กับเพื่อน ที่เรียนรุ่นเดียวกัน ผมเรียนรุ่นสาม ซึ่งมีนักศึกษาเยอะนะ ถึง แปดร้อยกว่าคน เป็นรุ่นสุดท้ายที่หลวงพ่อสอนด้วยตัวท่านเอง ในห้องเรียนของนครธรรม วัดธรรมมงคล เริ่มเรียนเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เรียนหกเดือนเหมือนกับท่านทั้งหลาย แต่ว่าหลวงพ่อสอนเรียนทุกวันจันทร์ถึงศุกร์ ทำให้มาตลอด พอจบแล้วก็มาเป็นพี่เลี้ยง ก็ต้องมาทำตลอด มาทำสมาธิตลอด ด้วยเหตุที่มาทำสมาธิตลอดเนี่ย มันก็เลยเป็นการสะสมพลังจิต ทำให้มีความเชื่อมโยงกับสถานที่กับครูบาอาจารย์อยู่ตลอด สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เวลานี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กี่ปีแล้วล่ะ กี่ปีแล้วครับ นะ สี่สิบเอ็ด ลบหนึ่ง ลบแปด เหลือเจ็ด ยี่สิบเจ็ด ปี ผมทำมาตลอด แล้วผมสังเกตดูเพื่อนที่มาบ้างไม่มาบ้างหายไปหมด นะ แต่ผมอยู่ แล้วถามว่ามีความแตกต่างอะไรกัน ระหว่างที่เรา ปฏิบัติต่อเนื่อง กับเพื่อนที่มาบ้างไม่มาบ้าง แล้วในที่สุดก็อ้างว่าภารกิจ การงานต่างๆ ปฏิบัติมาอย่างต่อเนื่องเนี่ย เราสังเกตดูตัวเองนะ ถามว่า ป่วยเป็นไหม ป่วย เจ็บเป็นไหม เจ็บ ตัวเราเองนะ ปัญหาต่างๆ เหมือนคนอื่นไหม เหมือน แต่สิ่งที่ไม่เหมือนคืออะไร ทุกข์น้อย ท่านเคยเห็นผมหน้าบึ้งบ้างไหมล่ะ ผมก็อยู่ผมอย่างเนี้ย ยิ่งปฏิบัตินานๆไปเนี่ย มันจะแจ่มใสขึ้นมาเอง เวลาเจ็บป่วย ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา ใครบ้างที่เกิดมาแล้วไม่ป่วย ใช่ไหม มันก็ต้องป่วย ก็รักษากันไป คือมันปรับใจได้ไง สิ่งที่จะปรับใจได้เนี่ยเกิดจากอะไร ก็เกิดจากหนึ่ง จิตนิ่ง ทำจิตให้นิ่งได้ แล้วก็มีสมาธิตั้งมั่นได้ เมื่อทำจิตให้นิ่งได้ ทำสมาธิให้ตั้งมั่นได้ ปัญญาก็เกิด ปัญญาในที่นี้ ไม่ได้หมายความว่า ไปรอบรู้วิชาการอะไรต่างๆนานามากมาย แต่เป็นปัญญา ที่ รอบรู้และยอมรับในความเป็นจริงของสัจธรรม นะ เห็นความจริงของสัจธรรมและยอมรับ บางคน คนส่วนใหญ่เนี่ยไม่ยอมรับนะ ไม่ยอมรับในกฎแห่งกรรม ที่ดีๆเอา แต่ที่ไม่ดี ไม่ใช่เรา ไม่น่าจะมาตกอยู่กับเรา เพราะว่าโลกมนุษย์เราเนี่ย มันตกอยู่ในกฎ กฎก็เรียกว่าโลกธรรมแปด คือมีสุขก็ต้องคู่กับทุกข์ มีดีใจก็ต้องคู่กับเสียใจ มีนินทาก็ต้องคู่กับสรรเสริญ มียศก็เสื่อมยศ แต่คนส่วนใหญ่เนี่ยจะเอาแต่ส่วนที่เป็นบวกไม่เอาลบ ซึ่งมันเป็นไปไม่ได้ จะต้องเอาทั้งสองฝ่าย ใช่ไหม เราก็ปรับใจได้ เหตุที่ปรับใจได้ก็เพราะว่า พอเรามีพลังจิตเนี่ย มีสมาธิมันเกิดปัญญาได้ แล้วมองเห็นปัญหาต่างๆ เป็นเรื่องของสิ่งที่แก้ไขได้หมด นะ ไม่มีอะไรที่แก้ไขไม่ได้ ก็เลยทุกข์น้อย ทุกข์ยังมีอยู่ แต่มันน้อยลง นี่ผมเปรียบเทียบกับเพื่อนที่เขาไม่ได้มาปฏิบัติ ไม่ได้มาวัด บางคนหายไปเลย ทุกข์หนักกว่าเก่าอีก เอ๊ะ มาดูตัวเราเอง เราก็อยู่ได้ของเราเรื่อยๆนี่นะ ยี่สิบเจ็ด ปีใช่ไหมที่นับดูเมื่อกี้ ผมดูกราฟชีวิตตัวเองนะ มันไม่ มันไม่มีอย่างนี้นะ มันมีแต่ขึ้นไปเรื่อยๆ ไม่ว่าจะเป็นด้านของธุรกิจการงาน ถึงแม้ว่ามันจะค่อยๆ นิ่งๆ เงียบๆ ไม่แบบว่ากระโชกโฮกฮาก ก็อยู่ได้ สบายกว่าเก่า เนาะ อาจจะเป็นเพราะว่าเราคงจะเรียกว่าเป็นบุญเป็นกุศลใช่ไหมอาจารย์วิชัยเรียกอย่างนั้นใช่ไหมเป็นอานิสงส์ ส่วนผมเนี่ยผมก็ยอมรับว่าเรียกอย่างนั้นก็ได้ แต่ความเข้าใจของผมเป็นเพราะว่าเราปรับใจได้ เรามองเห็นปัญหาว่าเป็นเรื่องปกติ แล้วก็ค่อยแก้ไขไป บางทีเห็นคนอื่นเขามีความทุกข์มากเลยนะ ปัญหาอย่างนั้นเราก็มองเขาจะทุกข์ทำไมนักหนา แต่เราก็ไม่ได้ไปว่าเขานะอาจารย์นะ เพราะว่าเขายังไม่ได้มาทำอย่างเรา ดังนั้นเนี่ย ผมจึงอยากจะบอกพวกเราด้วยความรัก ด้วยความปรารถนาดี ที่พวกเราเนี่ยถือว่าเป็นพี่น้องกัน ถือว่าเป็นยิ่งกว่าญาติสนิท ทางพระท่านเรียกว่าเรียกว่าเป็นสายเลือดเดียวกัน แต่เป็นสายเลือดทางธรรม และมีพ่อแม่ครูอาจารย์องค์เดียวกัน คือหลวงพ่อสูงสุด เพียงแต่ว่าบางทีเราก็ไม่สนใจ นึกว่ามันไม่จริงไม่จัง แท้จริงแล้วเส้นทางนี้ต่างหาก เส้นทางของศีลสมาธิปัญญา ซึ่งเราเข้าทางสมาธินี่แหละ ที่จะทำให้เราพ้นไปจากความทุกข์ได้นะ คนอื่นเนี่ยมาช่วยเราไม่ได้นะ เราต้องช่วยตัวเอง ใช่ไหม พ่อแม่อยู่กับเรานานไม่เท่าไหร่ท่านก็ตาย และในที่สุดแม้แต่ตัวเราเองก็ต้องไปเหมือนกัน แต่ว่าการที่เราจะไปนั้นเนี่ย เราต้องเตรียมพร้อม ที่จะไปอย่างสบายๆ อยู่กับโลกเราก็อยู่แบบสบายๆ ไม่ต้องทุกข์นะฮะ เชื่อไหมว่าคนรวยเนี่ยไม่ใช่คนที่มีความสุขตลอดนะ คนที่มีอำนาจสูงสุดก็ไม่ได้แปลว่าเขามีความสุขตลอด ทุกข์หนักนะอาจารย์ แต่คนที่มีความสุขตลอดไม่ว่าจะอยู่สถานการณ์อย่างไร คือคนที่ปล่อยวางได้ต่างหาก เนาะ และถ้าถามว่า ชีวิตเรานี่เกิดมาเพื่ออะไร เรามาเสาะแสวงหาความสุขกันไม่ใช่หรือ แล้วเราทำอะไรอยู่ จึงมีคำสอนที่ว่าบัดนี้ เวลาเราสวดมนต์ บัดนี้เราทำอะไรอยู่ บางคนก็ไป หาความสุขทางการเที่ยวสนุกสนาน แล้วมันสุขจริงไหม กลับมาทุกข์ใหม่ บางคนก็กินเหล้าเมาสุรา นึกว่าเป็นที่หาความสุข แล้วมันสุขจริงๆไหม แต่เมื่อใดก็ตามถ้าหากว่าเรากลับมาอยู่ตรงนี้ อยู่ในทานศีลภาวนา เข้าทางสมาธิ นั่นแหละครับ เป็นความสุขที่ จริงจัง และเที่ยงแท้แน่นอน แล้วทำได้ทุกคน บอกกันนะครับ บอกกันให้มา โดยเฉพาะอย่างยิ่งทำสมาธินี่แหละ ไม่มีหนทางอื่น หนทางนี้เป็นหนทางตรง ที่จะเข้าสู่ วิมุตติสุขได้ ทางอื่นนั้นเป็นทางหลอกเราเท่านั้น อนุโมทนาสาธุกับทุกท่านครับ